นี่คือรูบิก Smart Cube ที่แพงที่สุดในโลกณตอนนี้แล้วครับ พรีเมียมจัดๆ ก็รูบิก1ลูกและกล่อง 1 กล่องในมือผมตอนนี้เนี่ยคือเซตของ Rubik Smart Cube ที่มีชื่อว่า gan12 ui Maglev ครับ ซึ่งถ้าพูดถึงราคาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็น Smart Cube ที่แพงที่สุดในโลกนะตอนนี้แล้วนะครับ เพราะว่ามีราคาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ5,000 ประมาณ 4,500 กว่าบาทประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับว่า gan12 ui Maglev ลูกนี้เนี่ยมันคุ้มค่ากับราคาหรือเปล่า แล้วมันทำอะไรได้บ้างในราคาเท่านี้ไปดูกันครับ อย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับว่าวันนี้เนี่ยผมก็อยู่กับ gan12 ui Maglev ซึ่งถือได้ว่าเป็น Smart Cube ที่แพงที่สุดในโลกนะตอนนี้แล้ว โดยที่ผมก็ได้ลองบิดรูบิกลูกนี้ก็รับรู้ถึงความแตกต่างจากรุ่นก่อนหน้าอย่าง 12 ui freeplay ประมาณหนึ่งเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแล้วก็เปรียบเทียบให้ฟังว่ามันแตกต่างกับรุ่นก่อนหน้ายังไงบ้างนะครับ โอเค ไม่รอช้าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ ความประทับใจแรกของผมกับรูบิกลูกนี้เนี่ยคือเรื่องของน้ำหนักครับ เพราะว่าน้ำหนักของรูบิกลูกนี้เนี่ยมันเบามากครับทุกคน คือหยิบออกมาแล้วรู้สึกได้เลยว่ามันเบาครับ เบาแบบเบาจริงๆ ซึ่งถ้าตีออกมาเป็นตัวเลขเนี่ยรูบิกลูกนี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ 69 กรัมครับ ซึ่งมันถือว่าค่อนข้างเบามากๆนะครับ เทียบกับรูบิกที่มีแม่เหล็กเยอะๆ แล้วก็มี smart ball core ข้างในด้วยเนี่ยคิดว่า 69 กรัมนี่ถือว่าเบามากครับ และถัดมาจากเรื่องความเบาเนี่ยคือเรื่องของ first turn ครับ first turn ของผมกับรูบิกลูกนี้เนี่ยผมคิดว่ามันให้ความรู้สึกที่ใช้แรงน้อยมากมากแบบมากเลย ซึ่งอันนี้เนี่ยเหตุผลก็คือรูบิกลูกนี้ตามชื่อเลยครับ มันเป็นระบบ Maglev แล้ว ถ้าเทียบกับ 12 UI Free Play ก่อนหน้าเนี่ยจะเป็นระบบ Spring อยู่นะครับ แต่รูบิกลูกนี้เนี่ยมันเป็น Maglev แล้ว และแน่นอนมันใช้แรงน้อยกว่าเดิมมาก บวกกับทางโรงงานที่เขาไม่ได้ lube อะไรมาให้เนี่ยมันก็ทำให้รูบิกมันลื่นๆ สไตล์ออกมาจากโรงงานใหม่ๆอะครับ บวกกับที่มันเป็น Maglev เนี่ยมันก็ยิ่งใช้แรงน้อยในการบิดมากขึ้นด้วย มันก็เลยถ้าเราปัดแรงๆทีนึงเนี่ย หมุนหนึ่งทีบิดไป 4 รอบเลย ซึ่ง first turn เนี่ยถ้าพูดง่ายๆก็คือใช้แรงน้อยมาก แล้วก็ลื่นมากๆด้วย แต่สุดท้ายแล้วเรื่องของความลื่นหรือไม่ลื่นเนี่ยมันก็สามารถนำไป lube ได้นะครับ หลายคนก็กังวลนะครับว่า Smart Cube เนี่ยสามารถ lube ได้หรือเปล่า ผมได้ลอง lube ให้เรียบร้อยแล้วนะครับใน 12 UI Free Play ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ lube ไปแล้วก็ยังเล่นได้ปกติเชื่อมต่อแอปได้ แล้วก็เล่นได้ดีเหมือนปกติเลย ถัดมามาดูเรื่องของ Speed เลยดีกว่าครับ Speed ของ Smart Cube ลูกนี้เนี่ยผมคิดว่ามันดีเหมือนกับ Speed Cube ทั่วๆไปอย่าง gan 12 หรือว่า gan 14 เลยครับ ผมคิดว่า GAN เขาออกมาได้ค่อนข้างดีมากสำหรับ Smart Cube ในหลาย ๆ รุ่นนะครับ อย่างเช่น GAN i3 12 UI Free Play หรือแม้กระทั่งกับลูกนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบในเรื่องของ speed มาได้ดีครับ เราสามารถบิด Smart Cube ได้ดีเหมือนกับรูบิกทั่ว ๆ ไปได้เลย โดยที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ด้านในเนี่ยมันไม่ได้เป็นข้อจำกัดหรือว่า barrier ในการบิดของเราเลย ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเขาทำได้ดีครับ แล้วก็ทำได้ดีมานานแล้ว อันนี้ชื่นชมครับ ซึ่ง feeling ในการบิดเนี่ยจะคล้ายกับ gan 12 maglev มาก ๆ ใครที่มี gan 12 maglev อยู่เนี่ยลองนึกภาพตอนที่เราบิด 12 maglev ตอนออกจากกล่องได้เลย คือคล้ายกันมาก ๆ เลยครับ ซึ่งถ้าอธิบายออกมาเป็นคำพูดเนี่ยคือมันลื่นเบาใช้แรงน้อย และถ้าหากนำไป lube แล้วผมเชื่อว่ามันมีความมั่นคงแน่นอนครับ เพราะรูบิกลูกนี้เนี่ยมีแม่เหล็กที่ปลายชิ้น corner กับในชิ้น core ด้านในด้วย ซึ่งส่วนนี้เป็นส่วนที่ทำให้รูบิกเนี่ยมันมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับ ก็ถ้าใครที่เป็นคนชอบรูบิกที่มันมีความเบาใช้แรงน้อย แล้วก็ลื่นมากๆเนี่ยผมคิดว่าน่าจะชอบลูกนี้ตอนที่ออกมาจากกล่องใหม่ๆเลยนะครับคือตอบโจทย์แน่นอน แต่ถ้าใครที่ชอบรูบิก Smart Cube และใช้แรงน้อยเนี่ยผมก็ลูกนี้ตอบโจทย์เช่นกัน แต่ว่าเราอาจจะต้องนำไป lube ก่อนครับ โดยวิธีการ lube ก็คือ lube เฉพาะตรงผิวสัมผัสนะครับ อย่างเช่นผิวสัมผัสระหว่างชิ้น corner กับชิ้น edge ประมาณนี้ เท่านี้เนี่ยรูบิกก็สามารถมี feeling ตามที่เรา lube ได้แล้วครับ และสิ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือเรื่องของระบบการปรับครับ gan 12 Ui Maglev ลูกนี้ใช้ระบบการปรับที่คล้ายกับ GAN 14 มากครับ เวลาที่เราจะปรับระดับของรูบิกเนี่ยเราสามารถใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ในการแกะ center ได้เหมือน GAN 14 เลยครับ ใส่กด แค่นี้ center ก็หลุดออกมาแล้วครับ แล้วเราก็สามารถใช้อุปกรณ์ชิ้นนี้ในการปรับได้เหมือนกับ GAN 14 เลยนะครับ คือระบบการปรับมันคล้าย GAN 14 มากๆ แล้วก็เราสามารถปรับระดับด้านในทั้ง tension แล้วก็ center travel ได้อย่างละ 6 ระดับเลย ปรับเหมือนกับ GAN 14 เลย ส่วนในเรื่องของการ connect Rubik กับแอปพลิเคชัน Cube Station เนี่ย ผมคิดว่ามันก็เหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับ สามารถเชื่อมกับแอปได้ มีระบบการ track การเล่นของเราที่เวลาเราบิดไปไหน มันก็จะบิดตามไปด้วย แล้วก็ที่สำคัญคือมี gyro ครับ คือเวลาเรา rotate Rubik เนี่ย Rubik ในแอปพลิเคชันมันก็จะ rotate ตามไปด้วยนะครับ คือมันมีแกนการ track Rubik ที่มันมากกว่า Rubik ทั่วไปนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อจริงๆ ผมคิดว่าไม่ได้มีอะไรอัปเดตจากรุ่นเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ก็จะคล้ายๆเดิมเลยนะครับ มันก็สามารถเชื่อมต่อแอปได้ จับเวลาในแอปได้ แข่งรูบิกกับคนอื่นได้ทั่วโลกเลย แล้วก็สามารถ training ในแอปพลิเคชันได้ด้วย ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกออกมาอีกทีนะครับ เพราะคิดว่าอันนี้เนี่ยมันมีเนื้อหาเยอะ แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับหลายคนด้วย และถ้าถามว่ามันเหมาะกับใครนะครับรูบิกลูกนี้ ส่วนตัวผมคิดว่ามันเป็นรูบิกที่ดีมากๆ คุณภาพในการบิดดีจริง ระบบการปรับดีจริง แล้วก็คุณภาพในเรื่องของการ connect Rubik กับแอปพลิเคชันเนี่ยอันนี้ดีจริงๆ เสถียรมากนะครับสำหรับ GAN Cube แต่ในราคา 4,500 บาทเนี่ยผมคิดว่ามันก็อาจจะ overprice ไปนิดนึงครับ เพราะว่าในแบรนด์ของ GAN Cube เองเนี่ยมันก็ยังมีอย่างเช่น GAN iCarry GAN iCarry 2 GAN i3 ซึ่งมันสามารถบิดได้ดีหมดเลย แล้วก็เชื่อมต่อแอปได้ดีเช่นกัน คุณภาพการบิดมันก็ดีด้วย อาจจะไม่ได้ดีหรือว่าใช้แรงน้อยเท่าลูกนี้ แต่มันก็ดีเช่นกันครับ ผมเลยคิดว่าถ้าเราไปซื้อลูกเหล่านั้นเนี่ยมันก็อาจจะเพียงพอแล้ว ถ้าหากเราอยากได้เพียงแค่ฟีเจอร์ของ Smart Cube นะครับ แต่ว่าถ้าหากเราอยากลองอยากเล่น Rubik Smart Cube ที่มันพรีเมียมใช้แรงน้อย แล้วก็คุณภาพการบิดเหมือนกับ GAN 12 หรือว่าในระดับ flagship line ของ GAN Cube เนี่ยรูบิกลูกนี้ก็ตอบโจทย์แน่นอนครับ เพราะว่าคุณภาพในการบิดของเขาผมยอมรับเลยว่าเขาทำออกมาได้ดีครับ และคุณภาพของความเป็น Smart Cube เนี่ยก็ดีเช่นกัน ดังนั้นใครที่อยากลองลูกที่มันพรีเมียมมันดีแล้วก็มีงบเนี่ยลูกนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับ คือซื้อไปไม่ผิดหวังในเรื่องของคุณภาพแน่นอนครับ และถ้าหากใครสนใจ Smart Cube ที่พรีเมียมลูกนี้เนี่ยสามารถกดที่ลิงก์สั่งซื้อใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดของสินค้าได้ในลิงก์นี้เลยนะครับ และทุกคนคิดว่า Rubik Smart Cube ลูกนี้เนี่ยมันดีหรือเปล่าก็ลองคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ และถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์และกดกระดิ่งให้กับช่อง Thada Rubik ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ